ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่ในช่อง Sagiri Channel นะ ในวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 600 นะครับ ก็ เซิร์ฟนี้ก็เปิดมาเป็นเวลา 15 วันแล้วนะ ส่วนในวันนี้เราจะมีกิจ costume มาใหม่นะครับ นี่นะ ก็จะเป็นกิจ costume โซนิกนะครับ ก็จะได้ของรางวัลเยอะเลย ในเนี้ย ก็ให้เราทำ quest ไปเรื่อยๆนะ แต่ละ quest ก็จะได้เพชรด้วยนะครับ หลังจากที่เราทำนะ นี่นะครับ ของแต่ละอย่างก็ดีมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างแรกก็จะเป็นตั๋วเหลือง 5 ใบ เพชร 500 แล้วก็ ของม่วง 1 อันนะครับ แล้วก็อันดีๆเลยก็คือจะเป็นตั๋วม่วง 5 ใบนะ แล้วก็ตั๋วของทองนะครับ 20 อัน กับตั๋วแดงอีก 10 อันนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นเพชร 1,000 กับ costume โซนิกนะครับ ประมาณนี้นะ ในวันเนี้ย แล้วก็จะมีกิจกรรมบาคุซันนะ ไม่รู้ว่าผมบอกไปยัง ก็เข้าสู่ช่วงที่ 2 แล้วนะครับ นี่นะ เราก็ได้หินไปแล้ว 2 อันกับหินปลุกตื่น บาคุซันนะครับ SR บวกนะ เราก็ได้ซื้อหินไปแล้ว 2 อัน เฮ้ย นี่นะครับ ซื้อไปหมดแล้วนะ ประมาณนี้ แล้วเมื่อวานเราก็ได้ไปปลด support โกริบาสมานะ นี่นะครับ ถึงเวล 160 นะ ก็คือเมื่อวานผมปลดถึงเวลประมาณ 130 นะครับ เติมไปนะ แล้วเวลไม่พอ มันขาดอีกประมาณ 20 เวลอ่ะ ผมมี 140 เวลตอนนั้นอ่ะ ไม่พอใช่ไหม คูปองส้มก็หมดด้วย และคนใจดีสปอนเซอร์มานะครับ ก็คือ จานน็อตนะ สปอนเซอร์เรามาประมาณ 100 แบงค์ส้มนะครับ ก็ตกราวๆประมาณ 500 บาทนะ แล้วเราก็ได้ไปซื้อเลเวลมาตรงนี้นะครับ 100 แบงค์ 10 เวลไง ซื้อ 2 รอบก็จะเป็น 20 เวลนะครับ แต่ เมื่อวานผมได้กดไปแพ็ค 100 เนี่ย แพ็ค 100 แบงค์เขียวเนี่ย ไปก่อนนะครับ แล้วจานะก็โดมาปุ๊บ เราต้องไปกดใน iOS นะ คูณ 2 ก็ยังอยู่นะครับ ก็ให้คุณเจตที่เป็นอันดับ 1 ของเซิร์ฟเวอร์ 600 อ่ะ ไปกดให้นะ ก็ฝากเขาไปกดแบงค์คูณ 2 ให้นะครับ เพราะว่าเขาใช้ iOS นะ แล้วเราก็จะได้แบงค์เขียวมานะครับ แล้วเราไปปลดเวล 20 เวล ก็ได้โกริบานมาด้วย นี่นะ เป็นลูกแก้วปลุกตื่นของโกริบานนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้มาปลดตัวตรงนี้นะ นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นโกริบานมา นี่นะครับ ก็ปลุกตื่นอะไรเรียบร้อยแล้ว เป็น passive 1นะครับ ของที่เราใส่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แรงๆเลยนะครับ เมื่อเช้าก็ สุ่มได้กางเกงอัศวินนะ เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ โคตรดี ของทองอีกชิ้นก็จะเป็นโจมตีธรรมดานะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ถามว่าของทองผมหามาจากไหน อย่างแรกก็คือจะแจกนะ แจกในกิจกรรมโบลอสนะครับ เป็นยานโบลอสด้วย นี่นะครับ ซื้อไป1อันนะ ของส้ม แล้วก็ผมซื้อเป็นการ์ดอัพดาวนะ 5 อัน แล้ววันนี้ก็จะมีจบยานโบลอสแตกนะครับ ตียานโบลอสแตกได้ของส้มมา1ชิ้นนะ ก็จะเป็นกางเกงอัศวินจักรกลที่ใส่ให้โกริบาสนะ พูสแลปเลยเชื่อ พูดอย่างเร็ว ต่อไปวันนี้ผมจะพามาทำกิจกรรมคอสตูมโซนิกนะครับ นี่นะ เดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวเรารับของไปก่อนเลยนะ นี่ ก็ถามว่าเราจะไปทำกิจกรรมตรงไหนบ้าง ก็จะเป็นสุ่มการ์ด support นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็วัสดุ supply นะครับ นี่เราก็จะดองไว้ประมาณ 88 ใบเลยนะครับ ก็ดองไว้เยอะมากเลยนะ เตรียมดองมาเพื่อปลดกิจกรรมโซนิกโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่เราก็จะมาเปิดการ์ดอัพดาวกันก่อนเลยนะ เฮ้ย รอบนี้เราได้มา2ใบไง จังหวะเนี้ยโคตรดี เราไม่มีสักใบเลยนะ ก่อนจะมาเปิดเนี่ย นี่นะครับ เป็น3ใบละ กดเรื่อยๆรัวๆเลยนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เป็น4ใบแล้ว ตั๋วเหลือ70ใบนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โห รอบนี้เกลือนะ ถือว่าคืนทุนนะครับ จากรอบแรก ปึ๊บปึ๊บ มา1อันนะครับ ก็เท่ากับว่าเรายังไม่ขาดทุนนะ นี่ ยังไม่ขาดทุน ยังไม่ขาดทุน รอบนี้ก็จะเป็นรอบที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ ตอนนี้ก็มี7ใบแล้วด้วย เหลือ46ใบนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขาดทุนแล้ว ตอนนี้ขาดทุนแล้ว1 ขาดทุนแล้วนะ 6ใบนะครับ ตอนนี้เราเหลือ28ใบแล้วนะครับ นี่ อาจจะพูดนะครับบ่อยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยลงคลิปไง แล้วไม่ค่อยชินอะดิ ไม่รู้ว่าเวลาลงคลิปเนี่ย ผมชอบติดนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แต่เราก็สุภาพซะด้วยสิ อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลย เราก็จะเหลือ10ใบสุดท้ายแล้ว แล้วก็เหลือ4ใบ 4ใบแล้วก็จะกดไป4ใบเนี่ยแหละ ตามมีตามเกิดนะ ขอให้เป็นโอเค ได้การอัพดาวมาเป็นประมาณ13ใบนะ แล้วเราก็จะพอมาแลกตัวนี้ได้เพิ่มอีกนะครับ ต่อไปจะเป็นวัสดุ supply นะ ก็มี 88 ใบเหมือนกัน สุ่มไปเลยรอบแรก รอบที่2จะมีคอทองหรือไม่ นี่นะครับ เป็นคอกบฏนะ ของคอเกโลเกโลนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่ได้สีทองนะ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะเอาก็จะเป็นไอ้ชิปสีเขียวนะของเจนอสนะครับ ตอนนี้ขาดแค่ชิปสีเขียวของเจนอสเนี่ย ก็จะขึ้นเลเวลที่3แล้วนะ ตอนนี้เจนอสเลเวลที่1นะครับ เฮ้ย ได้คอทารุณมา ก็เป็นของคอบาคุซันนะ คือเจนอสเนี่ย ตอนนี้เวล1 แต่ว่าอย่างอื่นอ่ะ เป็น เป็นอะไรวะ เป็นเวล3หมดแล้ว ขาดแค่เวล1ของสีเขียวนะครับ เป็นชิปนะ เมื่อกี้ได้คออัศวินจักรกลมาด้วย จึบจึบจึบได้แต่คอโบลอสกับอัศวินจักรกลอะ ในเซิร์ฟนี้เราไม่มีนะ ไม่รู้ว่ามาทำไม เผื่ออนาคตหรือเปล่า เราอาจจะได้ก็ได้ อนาคตเนี่ย เซิร์ฟ600นี่เราก็จะได้ยาวเลยนะ เล่นยาวเลยนะครับ นี่นะ เราได้คอโบลอสมาด้วย เราต้องดูต้นเดือนนะครับ ว่าเราจะได้โบลอส UR หรือไม่ อันนี้ก็จะเป็นซอคอซอมบี้นะ อาจจะมีลิ้นพันนิดหน่อยนะ เพราะคอแห้งแล้วตอนเนี้ย คอกบฏมาอีกทีนะครับ เป็นคอของเกโลเกโล ไปกดต่อไปเรื่อยๆ เหลือ10ใบสุดท้าย เหลือ4ใบสุดท้ายแล้วด้วย ได้ยีนมาก็จะเป็นคอของดอเตอร์จีนัทนะ 4ใบสุดท้ายได้เป็นอะไรโอเค ไม่ได้อะไรนะ ก็ได้ของนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็จะมารูดตรงนี้ได้7ใบ เท่ากับว่าวันเนี้ยเราได้ตั๋วการ์ดอัพดาวเนี่ย มา 20 ใบนะครับ การ์ดอัพดาวดีตั๋วเราสุ่มไปหมดแล้วหลอนอะไรเนี่ย ต่อมาเดี๋ยวเราพามารับ ของนี่นะ เป็นคะแนนเพื่อมาปลด ของเอาด้านล่างนี้นะครับ คะแนนก็จะตันประมาณ 20 ฮะ 1,200 คะแนนนะ ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะได้ไปกี่คะแนนนะครับ เราก็ได้ไป 810 คะแนนนะ ก็พอของส้มพอดี แต่เราไม่พอตั๋วแดงนะครับ ก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะ ก็ที่เหลือก็จะเป็นล็อกอิน 3 วันแล้วก็ได้คะแนนตามเลเวลนะครับ ของทองไอ้ของม่วงที่เราจะได้ก็จะเป็น โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ โคตรสวยเลยอันเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าของทองเราจะได้เป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูนะ รับเศษไปก่อน ตอนนี้มี 37 เศษ เสียดายนะ ขาดอีก 3 เศษก็จะได้อีก 1 ชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลุกตื่น เนี่ยเราเหลืออยู่3 quest นะตอนเนี้ย อันนี้คือแบบเร่งไม่ได้ไง ต้องตามมีตามเกิดตามเวลานะ ต้องเก็บไปเรื่อยๆ ตัวม่วงเราก็จะมี 5 ใบ อย่างแรกเดี๋ยวเรามาปลดของทองกันก่อนเลยนะครับ จึ๊บ ได้เป็นกางเกงปากเถื่อนนะ กางเกงป่าเถื่อนเราได้เป็นอะไรปุ๊บ HP เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เป็นเซตจักรกลด้วยก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับ แต่จะไปใส่ให้ตัวอะไรเอ่ย ก็น่าจะไปใส่ให้เจนอสนะ เจนอสเราใส่เป็นอัศวินจักรกลอยู่นะครับ สีทอง เป็นกางเกงเหมือนกันด้วยเสียดายนะที่ซ้ำกัน ถ้าไม่ซ้ำกันก็จะไปใส่ให้อันอื่นนะ แต่ก็น่าจะใส่อัศวินอะไรว่าป่าเถื่อนไปแทนนะครับ อันนี้ก็น่าใส่ให้ปู่บอมแทนนะ นี่นะครับ HP ก็จะสลับจากเจนอสนะ ตีน้องก็จะใส่เป็นป่าเถื่อนไปนะครับ ก็ต่อมาเดี๋ยวเราพาไปสุ่ม ก่อนไปสุ่มเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้นี่ก่อน นี่นะ ตัวตั๋วม่วงที่เราได้จากการล็อกอิน 10 วันนะครับ ก็กิจหายไปแล้ว ได้ตั๋วม่วงมา 10 ใบ แล้วเราสุ่มตั๋วม่วงเราก็ได้มาประมาณ นี้นะครับ เป็นแฟลชประกายแสง 1 ทองนะ ก็ไม่รู้ว่าเอามาทำไม แต่ก็พอเล่นได้นิดนึงนะในทีมฮีโร่ เดี๋ยวเรา return คลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอมานะ จึ๊บ นี่ก็จะเป็นคลิปตอนที่ผมสุ่มแฟลชประกายแสงนะ สุ่มตู้ตั๋วม่วงนะครับ แต่หน้าตู้ผมเล็งเป็นโกคิดสื่อไว้อะดิ ไม่รู้ว่าแฟลชประกายแสงมาไงก็คือหลุด rate นั่นแหละ ก็คือ1ใน3นะ จากที่เราเลือกหน้าตู้ไว้นะครับ โอกาสที่เราจะ drop นะ ประมาณนี้นะครับที่เราได้มานะครับ นี่เรา replay คลิปให้ดูนะ นั่นเป็นแฟลชประกายแสงมาเราก็อัพเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดมาปัจจุบันจึ๊บ ต่อไปเดี๋ยวเราพาไปสุ่มตั๋วนะ นี่เลย ตั๋วม่วงเราก็มี5ใบ ตั๋วเหลืองเราก็มี20 ตั๋วแดงนี่เดี๋ยวเราซื้อให้เป็น10ใบนะครับ มาเปิดประเดิมด้วยตั๋วเหลืองกันเลย เจิบจะได้เป็นอะไร แต่ก็อยากได้คอเด็กอยู่นะ โจซีก็ได้ อะไรก็มา มาสักตัวเถอะ ขอเป็นทองอะไรก็ได้นะ ที่ไม่ซ้ำนะครับ แล้วผมตอนไลฟ์อ่ะ ผมได้อะตอมิกมาด้วย อาจจะทำอะตอมิก AR บวกนะ แต่ต้องดูปัจจัยหาของหลายๆอย่าง อย่างหินพัฒนาฮีโร่นะครับ อันนี้ได้เป็นสีม่วงก็เกลือไปนะ ไม่กระตุกก็แปลว่าไม่ได้สิ่งที่เรา เคยไม่มีนะครับ ได้เป็นบาคุซันนะ ต่อไปเดี๋ยวเราสุ่มเป็นตั๋วแดง10ใบนะครับ ใช้เพชร600เลยนะ เดี๋ยวเรายอมเสียสละเพื่อคอนเทนต์นะครับ ปุ๊บ ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไร เราไปดูกันเถอะ ป๊าบ ปุ๊บ โอ้โห ไม่ค่อยกระตุกนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร ได้เป็นสีม่วงนะครับ ก็ทำให้สีม่วง2อันนะ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวที่เราไม่เคยมีหรือเปล่า โอเคครับ เคยมีหมดแล้ว เท่ากับตัวแดงเราเกลือไปนะ อยู่ไหนวะกินกว่าตัวแดงอะ เฮ้ย หาไม่เจอ ช่างมันละกัน เราไปสุ่มที่ตั๋วม่วงกันต่อเลย เราเลือกเป็นตัวละครอย่างอะตอมิกไว้นะ แต่ถ้าออกเป็นโกคิสึก็ดีแบบนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวอวยนะ เอาอะตอมิกมาเล่นกันเลยเถอะ หมดไปนะครับ ใบแรกเราไม่รอ10ใบด้วย เพราะว่าน่าจะนานนะ รอ10ใบนี่ ต้องไปเติมหลายๆอย่าง ไม่มีตังค์อะดิ ฝากโดเนทไว้ด้วยนะครับ <laughs> ก็ใบแรกเราก็เป็นสีฟ้านะ ก็เกลือนะครับ นี่ต่อไปก็เป็นใบที่2นะ ไม่รู้เราจะเกลือหรือเปล่าเราลองกดสูตรกดข้ามดูนะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเป็นสีฟ้านะครับ ก็เป็นโลที่50แล้วนะ ตั๋วไอ้ทุยตั๋วสีม่วงนะ เวลาผมพูดผิดเงี้ย ผมชอบทุยไม่รู้เป็นอะไรนะ ติดจาก ช่องไหนมาเนี่ยแหละจำไม่ได้นะ อันนี้ใบที่3จะได้เป็นอะไรหรือเปล่า จะเกลือหรือไม่ ได้เป็นสีฟ้าก็เท่ากับเกลือนะ แล้วก็ได้เป็นเมโกะพาสมาไมโกะดิ เหลือ2ใบสุดท้ายในกองเพลิง ไม่รู้ว่าเราจะได้เป็นอะไรกีสีทองหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นอะไรออกเป็นสีฟ้านะครับ เกลือนะ สีอย่างเงี้ย เราเหลือใบสุดท้ายแต่ก็ไม่ท้ายสุดนะ เราจะไปแลกคิตตันสีม่วงมาเป็นตั๋วม่วงได้อีก1ใบนะครับ โอเค น่าจะเกลือนะ สภาพเนี้ยไม่กระตุกด้วย สีฟ้าไม่มีสีม่วงผสมเลยวะ สุ่ม ตั๋วม่วงนะครับ ก็เป็นกำลังใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ช่วงนี้อยากจะเป็น 1,000 ซับนะครับ จะได้ไปถึง 1,000 ซับไวๆนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราก็ไปลุยกันต่อจากตัวม่วงใบสุดท้าย จะได้เป็นอะไรเอ่ย เฮ้ย กระตุกอย่างนี้ สีทองหรือสีม่วง เราจะได้เป็นอะไร สีทองหรือเปล่า สีทองนะครับ เฮ้ย เราได้เป็นตัวละครปีศาจจำนวนมากโผล่ออกมาสมาคม ตัวอะไรอะ Transform Silver นะครับ <laughs> อัศวินจักรกลนี่เรานี่เอง เราแคปไปก่อนเลยนะ เท่ากับคลิปเนี้ยเราได้SSR จากตั๋วม่วงเนี่ยมา2ตัวเลยนะ ก็จะเป็นแฟลชประกายแสงแล้วก็อัศวินจักรกลนะครับ ถ้าเราได้สีม่วงต่อไปอ่ะ ก็คือเราจะได้เป็นตัวที่เราดาบไว้แล้วนะ นี่นะครับ ตัวที่เราเลือกไว้นะ ก็คือโอกาส1ใน3นะครับ ถ้าไม่ได้นี่หมดคำพูดแล้วนะ ก็ขอให้ได้ก่อน 80 ใบแล้วกันที่เป็นการันตีนะครับ โห รอบนี้ก็ถือว่าดียองดีมากเลยนะ ได้สีทองมา2ทองเลยคลิปนี้ เฮ้ย แล้วคลิปก็นานด้วยอ่ะ คือมีโกริบาส มีแฟลชประกายแสง แล้วก็ Transform Silver อย่างอัศวินจักรกลด้วยอ่ะ เฮ้ย โคตรตึง โคตรเวอร์ โคตรอันตราย เราก็จะมาใส่แทนเจนอสนะครับ เพราะว่าเจนอสมีประโยชน์ละ ยิงไปก็ยิงคอปู่บอมไม่เข้านะ เราจะเอา Transform Silver ของอัศวินจักรกลมาปาดเล่นดีกว่านะ ไม่นะครับ สรุปการวันนี้ ก่อนจบคลิปเดี๋ยวเราพาไปตีคนสักหน่อยละกัน ตีกับใครดี ตีกับใครดี เซนกิแล้วกันนะครับ เป็นแอดมินช่องนะ เปิดเลยนะครับ โวลิฟาสฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะครับ โห น่าเสียดายนะ สภาพนี้ โกริบาสฝั่งใครได้เปิดก่อนก็ถือว่าได้เปรียบไปนะครับ เพราะว่าพิษโกริบาสแรงมากไง โกริบาสเรายืนได้นะครับ แต่แตกไปแล้ว เพราะพิษกัดกร่อนมันแรงเกิน ทะลุโล่ปู่บอมเลยนะ แล้วเราได้สวนไม่ได้สวนเลยนะ แล้วเราก็พ่ายแพ้ไป ต่อไปเราไปตบ ICU ดีกว่านี่นะ จ้อง ICU นะครับ ผลมันก็ไม่ต้องไป คาดการณ์อะไรมากนะ เราก็คงจะชนะอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ชนะอีกแล้วบ้าเลย เราแพ้มานะครับ ตามเมื่อกี้ เจอโกริบาสเปิดก่อนนี่ โกริบาสภาพตัดเลยทีนี้ ฝั่งเขาไม่มีโกริบาสนะ มีตัว SR ปกตินะครับ โกริบาสฝั่งเรา ปล่อยพิษกัดก่อนไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โห 1,700,000เลยนะ โคตรแรงเลยนะครับ ถ้าโกริบาสเราฝั่งเราได้เปิดก่อนตอนตามเมื่อกี้นะ ผมว่าน่าจะชนะนะครับ คือใครเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ จังหวะนี้ โกริบาสแบกเน้นๆเลยนะ โคตรแรงอ่ะ อันติเฉยๆแบบ1,700,000อ่ะ แล้วพิษอีกโคตรแรง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ดูให้เต็มอิ่มนะ ก็16 นาทีเลยอ่ะ วันเนี้ย บายบาย